มีน้ำขลุกขลิกด้วยจ้ากินง่ายนะจ้าปรุงก็ง่าย ใส่หมูสับหลายๆจ้าเพราะว่าถ้าปรุงเอง เทลงไปเลยจ้า ไปทำไข่ตุ๋นกันจ้า กระเทียมหมูสับต้นหอม หมูของข้าวสุกแล้วหอมซอสหอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ปิดฝาไว้จักหน่อยจ้า เปิดฝาเบิ่งไข่สุกแล้วจ้ากลิ่นหอมหอมหอมพริกไทยหอมซอสง่ายจ้า สะดวกจ้าเพื่อนๆลองทำเบิงจ้าเมนูนี้ไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะนะจ้า บ่ได้ติดกระทะจ้าตอนนี้กลิ่นหอมมากวิไลจะโรยผักชีต้นหอมนะจ้า ผักชีน่ากินมากจ้าเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวมากๆขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าเมนูเปิดฝาเบิ่งไข่สุกแล้วจ้ากลิ่นหอมหอมหอมพริกไทยหอมซอสง่ายจ้า สะดวกจ้าเพื่อนๆลองทำเบิงจ้าเมนูนี้ไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะนะจ้า มีน้ำขลุกขลิกด้วยจ้ากินง่ายนะจ้าปรุงก็ง่าย ใส่หมูสับหลายๆจ้าเพราะว่าถ้าปรุงเอง เทลงไปเลยจ้า หอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่องจ้า ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆที่เราใส่ไข่ลงไปเพราะว่าไข่ของเราจะนี่ทำง่ายกินง่ายอร่อยจ้า หอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่องจ้า ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆที่เราใส่ไข่ลงไปเพราะว่าไข่ของเราจะ ปรุงเครื่องเลยจ้าใช้กระทะใบเก่าเด้อ นี่ทำง่ายกินง่ายอร่อยจ้า น่ากินมากจ้าเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวมากๆขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าเมนู บ่ได้ติดกระทะจ้าตอนนี้กลิ่นหอมมากวิไลจะโรยผักชีต้นหอมนะจ้า ผักชี ผงนัวนะจ้า ตามด้วยพริกไทยจ้าคลิปนี้วิไลข่าวครัวทำเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะนะจ๊ะ ว้าวน่ากินมาก จานใหญ่เลยจ้ามื้อนี้วิไลใช้เป็นไข่สีฟองนะจ๊ะเดี๋ยวจะโรยกระเทียมเจียวจ้า นี่เลยจ้า คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวทำเมนูน่ากินมากจ้าเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวมากๆขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะเมนู ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมๆกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้นี่ทำง่ายกินง่ายอร่อยจ้า แบบใช้กระทะนะจ๊ะจะใส่ไข่ลงไปเลยจ้า แบบง่ายๆแบบครัววิไลนะจ๊ะไข่ตุ๋นของเฮา ปรุงเครื่องเลยจ้าใช้กระทะใบเก่าเด้อ โรยต้นหอมผักชีไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะข้าวคั่วกับวิไลทำไข่ตุ๋นแบบง่ายๆใช้กระทะใบเดียวนะจ๊ะข้าวคั่วว้าวน่ากินมาก จานใหญ่เลยจ้ามื้อนี้วิไลใช้เป็นไข่สี่ฟองนะจ๊ะเดี๋ยวจะโรยกระเทียมเจียวจ้า ผักชีตามด้วยไข่เมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะจ๊ะ เปิดฝาเบิ่งไข่สุกแล้วจ้ากลิ่นหอมหอมหอมพริกไทยหอมซอส ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมหอมกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้ หมูของเฮาสุกแล้วหอมซอสหอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่องต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ้า มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว ไปทำไข่ตุ๋นกันจ้า กระเทียมหมูสับต้นหอม ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมหอมกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้ต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ้า มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว นี่ทำง่ายกินง่ายอร่อยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมหอมกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้ผักชีตามด้วยไข่เมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะจ๊ะ ว้าวน่ากินมาก จานใหญ่เลยจ้ามื้อนี้วิไลใช้เป็นไข่สี่ฟองนะจ๊ะเดี๋ยวจะโรยกระเทียมเจียวจ้า ลองทำเบิ่งเด้อจ้าไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบบ่หนึ่งจ้าแบบใช้กระทะ ไข่ของเฮาสุกแล้วตักใส่จานเลยจ้า หอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่องจ้า ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆที่เราใส่ไข่ลงไปเพราะว่าไข่ของเราจะต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ้า มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว เรียกจะโรยกระเทียมเจียวนะจ๊ะ ว้าวกิน ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมๆกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้ไม่ได้ติดกระทะจ้าตอนนี้กลิ่นหอมมากวิไลจะโรยผักชีต้นหอมนะจ้า ผักชี ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมๆกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้หอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่องจ้า ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆที่เราใส่ไข่ลงไปเพราะว่าไข่ของเราจะ ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเขาเจียมเองเขาเจียวเองหอมๆกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้เปิดฝาเบิ่งไข่สุกแล้วจ้ากลิ่นหอมหอมหอมพริกไทยหอมซอสเลยจ้า คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวทำเมนู เรียกจะโรยกระเทียมเจียวนะจ๊ะ ว้าวกินผักชีตามด้วยไข่เมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะจ๊ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะนะจ๊ะบ่หนึ่งกระแซบจ้าบ่หนึ่งกระสวยจ้ารสชาติอร่อยรสชาติตามใจเฮานะจ๊ะ จะบอกว่าจานนี้ต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว ว้าวน่ากินมาก จานใหญ่เลยจ้ามื้อนี้วิไลใช้เป็นไข่สีฟองนะจ๊ะเดี๋ยวจะโรยกระเทียมเจียวจ้า ต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว ว้าวน่ากินมาก จานใหญ่เลยจ้ามื้อนี้วิไลใช้เป็นไข่สีฟองนะจ๊ะเดี๋ยวจะโรยกระเทียมเจียวจ้า ต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว โรยต้นหอมผักชีไข่ตุ๋นทรงเครื่องแบบใช้กระทะข้าวคั่วกับวิไลทำไข่ตุ๋นแบบง่ายๆใช้กระทะใบเดียวนะจ๊ะข้าวคั่ว หมูของเฮาสุกแล้วหอมซอสหอมกระเทียมเจียวไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมเจียวเฮาเจียมเองเฮาเจียวเองหอมๆกระเทียมเจียวเจียวไฟอ่อนเด้อจะได้สีสวยแบบนี้ ปรุงเครื่องเลยจ้าใช้กระทะใบเก่าเด้อ น่ากินมากจ้าเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวมากๆขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าเมนูต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ้า มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอมซอสละจ้าหอมกระเทียมเจียว ปรุงเครื่องเลยจ้าใช้กระทะใบเก่าเด้อ ปรุงเครื่องเลยจ้าใช้กระทะใบเก่าเด้อ น่ากินมากจ้าเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวมากๆขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าเมนูต้นหอมที่เตรียมไว้จ้า ชิมรสชาติเลยนะจ้า มื้อนี้ก็ออกนัวๆหอม